สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ใบแรกค่ะ ว้าว สิบถ้วยขึ้นมาเลย แล้วก็แปดเหรียญ ความพยายามที่จะทำให้เกิดความสุขมันเกิดขึ้นแล้ว คุณพยายามอะไรมาก่อนหน้านี้ ผลสำเร็จกำลังเกิดขึ้น ผลผลิตกำลังออกดอกออกผล เจ็ดเหรียญขึ้นมา The Lover แปดดาบ ราชินีถือดาบ แล้วก็สองไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ The Tower แล้วก็ The Chariot เหมือนคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆในเดือนนี้นะคะ การลงทุนการต่อยอดอะไรบางอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้น ชีวิตกำลังจะ ถูกเขย่า คุณจะเป็นคนใหม่ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็ว แบบพลิกฝ่ามือ คุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ มันถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยทำอะไรแล้วรู้สึกว่า มันกดดันเนาะ จริงๆคุณเป็นคนที่เฟรนลี่มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นคนที่ มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง เป็นคนที่แต่งตัวเก่ง เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนที่ ไม่ว่าไปสังคมไหนๆก็จะมีคนจับตามอง แต่มันก็เป็นด้านลบให้กับคุณเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นความกดดันให้กับคุณ คุณจะต้องคงภาพลักษณ์แบบนี้ไปตลอด ด้วยความที่คนอื่นมองคุณเข้ามาเป็นคนที่ เพอร์เฟกต์อะค่ะ มีเงินมีทอง มีครอบครัวที่ดี มีความรักที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันดู เพอร์เฟกต์สำหรับคนอื่น แต่จริงๆแล้วคุณต้องแบกรับความกดดันไว้เยอะเหมือนกัน ในภาพลักษณ์ของตัวตนของคุณเนาะ เมื่อคุณอยู่คนเดียวคุณก็จะรู้สึก มีความกดดันเครียดวิตกกังวล แล้วก็บางครั้งอาจจะเป็นโรคแพนิคไปเลย มัน หรือบางท่านก็อาจจะหมายถึงมันมี มันมีภาพลักษณ์ที่สวยหรู มันทำให้คุณจะต้องรักษาภาพลักษณ์ตรงนั้น อาจจะต้อง ต้องรักษาโดยการที่จะต้องมีเงินเนาะก็อาจจะเป็นด้วยภาระหนี้สินเพราะด้วยด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบมันกดดันคุณ คุณก็พยายามหา หาความสำเร็จในด้านต่างๆคุณฝันหาในเรื่องของธุรกิจการงานที่มันจะต่อยอดให้คุณมีเงินมีทองมีรายได้คุณก็มองหาทุกๆโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เข้ามาก่อกวนอาจจะเป็นปัญหาในด้านของสุขภาพร่างกายหรือ ปัญหาที่มันรุมเร้าคุณหลายๆอย่างที่คุณแบกไว้มันทำให้คุณหาหนทางไม่ออกคิดไม่ออก แต่เดี๋ยว ในช่วงเวลานี้จะมี การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ จากที่มันมีความกดดันมันมีความทุกข์มันมีความเหนื่อยคุณจะมีคนเข้ามา support ในด้านของความรู้สึกที่ดีขึ้น อาจจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันอะไรบางอย่าง อยู่ๆก็ต้องย้ายประเทศอยู่ๆก็ต้องออกจากงานอยู่ๆก็ต้องย้ายบ้าน มันมีเหตุอะไรบางอย่างที่มันกระทบคุณเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป เปลี่ยนสังคมเปลี่ยน การทำงานเปลี่ยนโยกย้ายไปอยู่ตำแหน่งใหม่แบบนั้นก็ได้นะคะแต่มันเป็นการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น บางท่านก็อาจจะ รอคอยคนที่อยู่ทางไกลก็มีโอกาสจะได้เดินทางไปหาบางท่านก็อาจจะได้ไปอยู่กับกับคู่ของตัวเองก็ได้ที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะมันเป็นโอกาสของคุณที่จะได้เจอสิ่งนั้นหรือบางท่านดวงชะตาเปลี่ยน เป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะถูกเขย่าให้ตื่นรู้อะไรบางอย่าง ที่คุณแบกรับมานานมีความอึดอัดมานานมีปัญหามานานคุณอาจจะอยู่ๆก็รู้หนทางเส้นทางของตัวเองซะอย่างนั้น ก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้ตัดสินใจมีเป้าหมายทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การลงทุนการต่อยอดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีเงินมีทองมีรายได้ โอกาสของความสำเร็จอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเดือนนี้นะคะ ก็ อาจจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นก็ได้นะคะในบางท่านคุณมีเกณฑ์ที่เป้าหมายในชีวิตของคุณมันมันถูกกำหนดไว้แล้วคุณตั้งเป้าหมายไว้คุณได้ลงมือทำด้วยความพยายามด้วยทักษะสิ่งที่คุณมีอยู่ สามารถต่อยอดให้คุณได้ประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วก็การเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะคะก็มีโอกาสที่บางท่านอาจจะได้เงินปันผลได้เงินเก่าๆหรือได้เงินที่สะสมมา เป็นเงินก้อนแบบนั้นก็มีโอกาสจะได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ในส่วนของการงานของคุณเป็นอย่างไร มีโอกาสจะได้ทำอะไรบางอย่างเนาะเป็นเรื่องของการ มีไอเดียหัวคิดอะไรบางอย่าง คุณ คุณจะไม่ได้อยู่เงียบๆแล้ว การงานของคุณจะกลับมาดีขึ้นนะคะ บางท่านมันมีเรื่องของปัญหาเนาะ ปัญหาที่ต้องจัดการ อาจจะมีความสะดุดติดขัดในเรื่องของการงาน หรือคุณอาจจะต้องรับผิดชอบอะไรคนเดียว งานที่เป็นหมู่คณะ แต่คุณต้องรับผิดชอบอะไรคนเดียว หรือ อาจจะมีหมู่คณะก็ได้ แต่ว่าไอเดียหัวคิดของคุณมัน มันดีกว่าคนอื่น มันก็เลยเป็นภาระของคุณที่คุณจะต้องลงมือทำ หรือเป็นหัวหน้าเรือที่คุณจะต้องพาองค์กรหรือพาทีมของคุณไปสู่จุดเป้าหมายให้ได้ ในท้ายสุดคุณจะทำได้นะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาหรือคุณจะมีไอเดียหัวคิดใหม่ๆเข้ามา โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่หรืออะไรบางอย่างที่มันปิ๊งแวบขึ้นมาทำให้คุณผ่าน อะไรที่มันติดติดขัดขัดในเรื่องของการทำงานไปได้ หรือคุณจะเจอกับผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือคุณได้ หรือไม่ก็ทักษะความรู้ความสามารถของคุณ เป็นช่วงที่คุณแก้ไขปัญหาได้ดี บางท่านก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาการให้คำปรึกษา ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะทำแล้วประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าท้ายสุดคุณจะได้หนึ่งถ้วย ก็คือ การได้ดั่งใจ การได้รางวัล การได้ของขวัญ การได้สิ่งที่ เป็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อเกิดอะไรขึ้นอีก ในส่วนของการงานคุณเป็นคนที่รักรักการทำงานของตัวเองมากๆ เป็นคนที่ โดดเด่นในผลงานที่ตัวเองทำที่ตัวเองสร้าง แล้วก็ผลงาน โดดเด่นกว่าผู้อื่นก็ทำให้เกิดความอิจฉาริษยาเนาะ แล้วก็ในส่วนของการงานคุณเป็นคนที่รักอิสระ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบให้กับตัวเองเนาะในการทำงาน บางครั้งคุณก็อึดอัดนะคะ เวลาใครที่มาจู้จี้จุกจิกกับคุณ แล้วก็มาตีกรอบให้คุณ เอ่อ เหมือนคุณรู้สึกอึดอัดนะคะ ก็เหมือนกับ สิ่งที่คุณรักคุณชอบคุณทำงานตามอารมณ์ของคุณน่ะ บางครั้งมันก็ทำให้เพื่อนร่วมงานอยู่ หรือทำทำงานกับคุณยากเหมือนกัน ก็มี มันมีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้เปลี่ยนงาน The Tower ขึ้นมา คุณอาจจะอยากออกจากงาน อยากไป ทำงานที่มันเป็นงานอิสระก็ได้ อยากเป็นตัวของตัวเอง อยากมีความสุขกับการทำงาน ก็มีโอกาสนะคะ บางท่านก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการโลจิสติก การค้าการขายการส่งออกที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้ มีโอกาสจะ ขยับขยายเติบโตสูงมากๆ แล้วก็ใครที่ทำงานที่เป็นงานประจำอยู่แล้ว ก็ดูจะ จะ ไปได้ดีนะคะ แต่บางครั้งคุณอาจจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะไม่ชอบกับคนรอบข้างที่มากดดันคุณก็ได้ หรือมา มาบ่อนทำลายมาขัดแข้งขัดขาหรือคุณจะแก้ไขปัญหาได้ในส่วนของการงานนะคะก็ด้วยพรสวรรค์ด้วยประสบการณ์ต่างๆดูเป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นแต่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ก็ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาการซ่อมการสร้าง แบบนั้นก็จะเป็นผลประโยชน์ให้กับคุณนะคะดูจะเป็นเรื่องของรายได้ที่จะเกิดขึ้นด้วยแล้วก็ดูจะเป็นภาวะของการเป็นผู้นำดูคุณจะมีเป้าหมายในในเรื่องของการงานที่ทำให้คุณ มีความฮึกเหิมมีการตัดสินใจที่ถูกต้อง แล้วก็บางท่านก็หมายถึง ถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมการสร้างการรีโนเวทการ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โอกาสของความก้าวหน้ามากขึ้น บางท่านก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะการงานดูจะมีการเติบโตไปในทิศทางที่ดี ดูคุณจะวางแผนงานได้ดีนะคะแล้วก็ดูจะจัดการสิ่งต่างๆในเรื่องของการงานได้ดีเพราะว่าการเป็นผู้นำของคุณก็สามารถปิดจ็อบปิดดีลได้หรือการได้ลูกค้ากระเป๋าหนักๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วยค่ะก็เป็นการเปลี่ยนแปลง ที่จะเกิด รายได้เกิดความสำเร็จที่เกี่ยวข้องกับการงานที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจจากการ จากการลุยของคุณด้วยค่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ การเงินเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีกัน การเงินของคุณนะคะการเงินอาจจะหมดเงินไปกับการซ่อมบ้าน ซ่อมแซมต่อเติมรีโนเวทหรือ เสียเงินกับ บริวารลูกหลาน หรือครอบครัวในเดือนนี้ด้วยนะคะก็แต่ว่าคุณก็เป็นคนหาเงินเก่ง เงินของคุณก็อาจจะแบบ มันไม่ได้เป็นสภาพคล่องอย่างเดียวอะค่ะคือสภาพคล่องมันอาจจะไม่คล่องขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเงินที่แบบมันได้ประจำอยู่แล้วเนาะก็จะได้ส่วนนั้นแต่เงินที่เป็นเงินเงินหมุนเวียนอาจจะ อาจจะช้าหน่อยบางท่านก็อาจจะแบบทำงานไปแล้วแล้วยังไม่ได้เงินก็ช่วงนี้อาจจะออก อ่าเงินอาจจะช่วงนี้อาจจะได้ก็ได้นะคะก็ อาจจะมาล่าช้าแต่ก็ได้ แต่ยังไงก็จะได้เรื่องของความอุดมสมบูรณ์การเงินจะกลับมาดีขึ้นนะคะแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงการ มีคนเข้ามาเพื่อขอหยิบขอยืมก็ให้ระวังเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโจรกรรมขึ้นมา อาจจะให้ไปเราไม่ได้คืนนะคะก็ระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยนะคะเพราะว่าดูคุณจะ มีสิ่งที่อยากได้เยอะแยะไปหมดเลยอาจจะกระเป๋าฉีกได้ในเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังตัวในส่วนของการจ่าย ส่วนรายได้อาจจะ ขยันทำงานเยอะทำงานหนักแต่รายได้อาจจะช้าหน่อย หรืออาจจะแบบได้ไม่เต็มที่เท่าที่ตัวเองลงทุนลงแรงไปก็ได้นะคะ ต้องเหมือนก็ต้องทำใจเนาะ แล้วก็รายจ่ายของคุณมันเยอะเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ อาจจะต้องได้เดินทางบ่อยๆ เดินทางต่างประเทศก็อาจจะเสียเงินกับตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพกันนะคะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างไร โอ้ พินาศขึ้นมา มีเกณฑ์จะได้ไปหาหมอไปซ่อมแซมไหม หรือไม่ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเนาะ พยายามที่มีสติค่ะ กับการขับรถ กับการ ทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีสติ อย่าใจลอย ความเป็นครอบครัวกับเด็กขึ้นมา ก็ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของบุตรบริวารลูกหลานครอบครัว การเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แบบนั้นก็ต้องให้ระวังนะคะ แล้วก็ระวังการเดินทาง การขับรถเร็ว อาจจะมีข้อผิดพลาดขึ้นได้ แต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือ ร่างกายสุขภาพของคุณดีค่ะ แต่แค่ให้ระวังในเรื่องของโรคแพนิค แล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้จากการไม่มีสติหรือเหม่อลอยหรือแบบอารมณ์แบบ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวค่ะ อืม ก็ให้ระวังในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณ ในเรื่องของความรัก ความรักของคนโสดเป็นอย่างไร ความรักคนโสด คุณเป็นคนที่วิตกจริตเหมือนกันนะ อืม เนี่ย เพราะว่าแปดดาบขึ้นมาก็คือ คุณอยากมีความรักนะ แต่เมื่อมีความรักเมื่อไหร่คุณก็จะ จะวิตกจริตอะ กลัวการเลิกลา กลัวว่าเขาจะนอกใจ มีความคิดที่แบบกลัวไปก่อน หรือไม่ก็แบบว่าโสดมานานจนรู้สึกว่า ถ้ามีความรักคุณจะกลัวการถูก หักหลัง กลัวการเจ็บปวดแบบนั้นก็ได้ แต่ว่ามันจะมีความรักเข้ามา ก็จะมีความรักเข้ามาจากการเดินทางจากการงาน แล้วก็บางท่านอาจจะเป็นเรื่องของความน่ายินดีที่จะเกิดขึ้น คุณอาจจะ อยู่ๆก็ได้เจอกับ เอ่อ มันเป็นเรื่องของความรักแรกพบเนาะ ก็มีเกณฑ์จะได้พบได้เจออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เป็น คนที่ผ่านเรื่องราวความรักมาแล้ว เป็นคนที่คุณรอคอยก็ได้ มีโอกาสจะได้พบได้เจอ เจอกันแบบปุบปับฉับพลัน แต่ว่าก็ต้องคบ ไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ คบกัน นานๆ เพราะดูแล้ว คุณจะใจร้อน <laughs> The Tower ขึ้นมา คุณจะใจร้อนแล้วมันก็ก่อเกิดทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะว่าจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน เป็นคนที่ผ่านความรักมาก่อนแล้ว หรือผ่านการแต่งงานมาแล้ว ก็มีโอกาสเป็นพ่อไม้ลูกติดแม่ไม้ลูกติดก็ได้ หรือเป็นคนที่ผ่านความรักที่ผิดหวังมาก่อน แต่ว่าคนคนนี้ดูเป็นคนแข็งแกร่งทางด้านของจิตใจ เป็นคนที่เด็ดขาดไม่ชอบการโกหก แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ คนคนนี้สามารถจะมาเติมเต็มในด้านของจิตใจความสัมพันธ์ดี เพราะว่าเป็น The Lover ขึ้นมาเหมือนกัน เป็นอะไรที่มีความคิดที่มันคล้ายๆกัน หรือ เป็นคนหน้าตาดีอะค่ะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมิถุน เป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม หรือเป็นคนที่ ฉลาด เป็นคนฉลาด เป็นคน บุคลิกดีอะค่ะ แล้วก็ คนคนนี้จะเข้ามาในความสัมพันธ์ ทำให้คุณตกหลุมรักหรือหลงไหลได้ปลื้มก็ได้ เป็นคนพูดเก่ง ตาดี อุปนิสัยดี แล้วก็เข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับคุณได้ด้วย อืม เป็นคนที่คารมคมคายมากๆด้วยนะคะ ก็ดูกันไปนานๆเนาะ เพราะว่า The Tower ขึ้นมา มันอาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ว้าว เฉลิมฉลองขึ้นมา หลับไม่ลง คันลอง สูญเสีย เหมือนชีวิตของคุณมันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวมีความสุข เดี๋ยวมีความทุกข์ มันเป็น บททดสอบให้กับชีวิตของคุณนะคะ เหมือนคุณจะต้องผ่านความสูญเสียเพื่อให้ได้อะไรมาบางอย่าง เมื่อมีความสุขก็มีความทุกข์ เมื่อมีความทุกข์ก็มีความสุข มันจะสลับสลับกันชีวิตของคุณจะเป็นแบบนี้ อืม แล้วก็เหมือนคุณจะต้องปล่อยวาง เพราะว่ามันเป็นด้วยวิบากกรรม คุณอาจจะทำกรรมอะไรมาเราไม่รู้เนาะ แต่ว่ามันส่งผลทำให้คุณเกิดความสุข ความทุกข์ ความสุข ความทุกข์อยู่แบบนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่ใจดีเนาะ แต่ว่าเขาก็มาพร้อมกับความที่ไม่ ไม่เคลียร์ เขาอาจจะมีบุคคลที่สามอยู่แล้ว เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้ หรือมันมีปัญหาด้านของจิตใจที่ เขาอาจจะเก็บไว้หรือ มีข้อปิดบังอะไรบางอย่างที่เขาไม่บอกคุณ แล้วคุณรู้สึกได้ว่ามันไม่โอเค เพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ได้ด้วย อืม ดูคุณจะกลับมารักตัวเองเนาะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ ไม่ยาวนาน อืม เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเห็นคุณค่าของตัวเอง รักตัวเองเป็น ถึงเวลาจะต้องปล่อย มันก็ต้องปล่อยอะไรแบบนั้น เพราะดูมันจะเป็นความ ความรู้สึกที่ คุณไม่ยึดติดแล้ว คุณรักตัวเอง อยากจะปลดปล่อย อยากจะมีความสุข คุณดูจะเข้มแข็ง แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นตัวของตัวเอง อยาก อยากจะ move on นะคะ อืม มันเหมือนกับการปล่อยมือเนาะ ปล่อยความ ความทุกข์ที่ยาวนาน หรือความ ความรู้สึกไม่ดีอะค่ะ อืม บางท่านก็อาจจะหมายถึงถ้าความสัมพันธ์ยังดีอยู่ก็ อาจจะปล่อยต้องปล่อยวางกับความรู้สึกด้านลบบางอย่างที่มันยังติดอยู่แล้วชีวิตของคุณจะดำเนินต่อไปได้อย่างดี ก็มีเกณฑ์ที่ถ้าคุณปล่อยวาง ปัญหาบางอย่างที่คุณมีกับเขาได้ชีวิตของคุณจะจะ มีความสุขมาก แล้วก็ สามารถที่จะดำเนินต่อไปด้วยความสำเร็จในด้านของความรักได้แต่ถ้าคุณยังปล่อยวางกับปัญหาอะไรบางอย่างไม่ได้มันมีโอกาสที่คุณ จะต้อง move on หรือคุณจะต้องจมอยู่กับความ ความเครียด ที่จะเกิดขึ้นกับคุณไปเรื่อยๆ หรือคุณก็แบบมันเกิดขึ้นอยู่แล้วมันก็จะต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะก็มีสองประเด็นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะคะเป็นอย่างไร ช่วงนี้ดูจะได้ support กันเนาะก็เป็นเรื่องของการเข้าอกเข้าใจหรืออาจจะ ไปเที่ยว เหมือนจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกตกใจเหมือนกันเพราะว่า Tower ขึ้นมาเนาะมันเป็นความเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันคู่ของคุณอาจจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่าง ที่ไปกระทบในด้านของจิตใจดูเขาจะกลับมาเป็นคนที่ คนที่ไม่เหมือนเดิม คนที่ดีกว่าเดิมเอาใจใส่คุณมากกว่าเดิมหรือไม่ก็ความรักมันดีขึ้นมากๆถ้าคุณมีปัญหากันเขาจะกลับมาง้อขอคืนดีเพราะความรักครั้งนี้เขาอาจจะปล่อยไม่ได้หรือถ้ามีปัญหาอะไรที่มันหนักๆในด้านของการปะทะการทะเลาะกัน เอ่อบอกเลิกอะไรประมาณนั้นถ้ามันเคยเกิดขึ้นเดี๋ยวเขาจะกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหากำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีการเอาใจใส่จะกลับมาการขอโทษจะกลับมา การ support จะเข้ามา ก็ดูจะเคลียร์กันได้ใครที่มีปัญหาใครที่ไม่มีปัญหาก็ดูจะเป็นการ เดินทางอยู่ๆจะได้เดินทางอยู่ๆก็จะได้ มีเหตุให้ต้องเดินทาง ไปในสถานที่ที่คุณไม่เคยไปหรือไปเที่ยวไปเติมความหวานให้กันก็ได้นะคะความรักของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกันบ้าง พรสวรรค์จากอดีตชาติกรรมเก่า not known เอ่อว้าวการงานบางท่านอาจจะ ราศี ธนูราศีมังกร งานของคุณบางท่านอาจจะได้แก้ไขปัญหาเก่าๆหรือ พรสวรรค์ของคุณอาจจะทำให้คุณต้องมีเกณฑ์การขยับขยายในด้านของธุรกิจการงาน ดูจะมีเป้าหมายบางอย่างที่คุณจะได้ทำนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ แล้วก็ภพเรือนราศีธนูก็คือภพเรือนพันธุมีเกณฑ์จะได้ขยับขยายมีเกณฑ์จะมี ความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาอาจจะเป็นความรัก อาจจะมีความรักคนมี ที่มีโปรเจกต์โครงการอะไรบางอย่างก็มีโอกาสจะได้ทำบางท่านที่เป็นโปรเจกต์โครงการที่มันพับกระดานไปแล้วก็มีเกณฑ์จะได้กลับมาทำก็ได้นะคะ หรือ คุณอาจจะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณถนัดที่เกี่ยวข้องกับงานงานจะต่อยอดให้คุณเจริญก้าวหน้าขยับขยายเติบโตหรือบางท่านอาจจะมีเป้าหมายในส่วนของ การทำงานต่างประเทศ ก็จะเป็นผลสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าด้วยนะคะการงานดูจะเป็นเรื่องของเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยการด้วยการ เพียรพยายามด้วยทักษะความรู้ความสามารถของคุณ คุณจะได้เผชิญหน้ากับ ความเครียดความตึงเครียดปัญหาที่เข้ามาแต่คุณจะจัดการได้ ราศีกันก็คือตัวของคุณคุณจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาหรือปัญหาบางอย่างที่มันมีความเครียด การต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างความตึงความเครียดต่างๆมันมีเข้ามาแต่คุณจะจัดการได้ แล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จได้ได้ต่างๆการเงินจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะดูเป็นเรื่องของ การวางแผนทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานก่อเกิดเรื่องของความสำเร็จรายได้ต่างๆกำลังเข้ามา แล้วก็การขยายตัวของคุณอาจจะหมายถึง การลงทุนร่วมหุ้นบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานสามารถที่จะต่อยอดให้คุณได้เงินมากขึ้น ดู connection ของคุณมันจะเปลี่ยนไปแล้วก็พรสวรรค์ในด้านของงานของคุณทักษะความรู้ความสามารถของคุณก็ ช่วงนี้ดูมีไอเดียหัวคิดดีมากๆแล้วก็สามารถขยับขยายต่อยอดไปได้อีก ก็ได้เงินได้ทองเป็นช่วงที่อาจจะต้องเครียดหน่อยนะคะในเดือนนี้อาจจะต้องเครียดมีปัญหาให้ต้องจัดการเยอะ เกิดเกิดในเรื่องของโปรเจกต์โครงงานอะไรใหม่ๆเข้ามาแต่คุณก็จะมีความมั่นคงยั่งยืนในด้านของการได้เงินได้ทองด้วยค่ะก็มีเทปเว่นพบรอยกลางฟ้าก็คือความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็การงานที่จะเติบโตก้าวหน้าให้กับตัวของคุณด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้นะคะเลขเด่นนำโชคของชาวลัคนาราศีกันในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กถือถ้วย ราชินีถือเหรียญ สองศูนย์ แล้วก็หนึ่งสองศูนย์หนึ่งเป็นเลขเด่นนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ